เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันใน map Azure Latch นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว Aiku กันนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันด้วยนะแล้วก็ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับก็มาครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว ให้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก skill หนึ่งก่อนนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยสามารถเล็งทิศทางได้นะว่าจะไปทางไหนถ้าสมมติเราจะไปซ้ายเราก็ไปตรงนี้นะครับแต่ถ้าสมมติเราจะไปขวาก็จะไปตรงนี้ได้นะครับผมแบบหาหน้าจออะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ครับว่ามันเป็น skill แบบไหนเดี๋ยวจะอธิบายแบบไม่ละเอียดมากนะครับผมอธิบายคร่าวๆอ่ะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่อีกรอบ skill นี้ถ้าสมมติผมเล็งแบบตรงๆนะไม่ได้เล็งไปซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะแบบมันก็จะเป็นการไปทางขวาให้เองนะครับผมประมาณนี้เนาะก็คือเอาง่ายๆครับมันจะเป็นการถอยหลังแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับผม แต่ว่ามันเป็น skill ที่สามารถ หลบหลีกได้นะหรือว่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรหรือว่า คือเอาง่ายๆครับมันจะไม่มีใครสามารถแย่งบอลเราได้เลยตอนที่เราทำท่าเนี้ยนะครับผมแบบเนี้ย ก็คือนั่นแหละครับมันโกงมากเนาะส่วนต่อไปครับ skill สองก็จะเป็น skill แย่งบอลครับตามชื่อเลย Reflex Tackle เนาะ ก็ถ้าสมมุติว่ามีคนมีบอลอยู่หรือว่าได้บอลอยู่เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปแย่งบอลนี้ได้เอ้ยผมใช้พลาดนะครับ ก็คือความจริงมันก็ไม่พลาดหรอกครับแต่ระยะมันสั้นเนาะคือมันสั้นจริงๆนะเว้ยทุกคน คือแบบมันต้องกะพอดีพอดีนะครับผมมันเป็น skill ที่สามารถแย่งบอลได้แต่ผมไม่เคยแย่งได้เลย นะครับเพราะว่ามันใช้ยากก็อย่างที่เห็นนั่นแหละมันระยะสั้นด้วยนะครับอ่ะส่วนต่อไป skill สามครับก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็ใช้แบบนี้นะครับผม Venom Trap ก็คือการกระโดดสกัดได้นะถ้าผมสมมติว่าแบบมีคนยิงแบบเนี้ยเราก็กระโดดมันก็ได้ครับมันจะเหมือนนางิเลยแต่แค่ อาจจะใช้ง่ายกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่ามัน เพราะว่าถ้าเราแบบไม่ ใช้ตอนมีบอลมาอยู่ข้างบนเราเนี่ยก็มันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแต่ skill cooldown นานอยู่นะครับผมประมาณ ก็นานนะครับผมอ่ะมาครับทุกคนถ้าใช้เป็นปกติมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะครับผมมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปนั่นแหละครับง่ายๆแต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับมันอาจจะใช้ยากกว่านางิหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ให้ทุกคนไปลองกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีไอคูเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิว ulti กันดีกว่าก็จะได้ ulti ละโอเคมาครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ ulti เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเปิดเลยแต่ว่าเวลาใช้ผมใช้ skill ผมจะไม่ขอใช้ เอ่อใส่ โกนะเพราะว่าเวลามันเหลือศูนย์แล้วเดี๋ยวมันหมดก่อนแล้วต้องมานั่งฟาร์มใหม่นะครับเดี๋ยวผมใช้ใส่กำแพงเอาเนาะโอเคมา ก็ ulti เนี่ยมันไม่ต้องมีบอลนะครับผมถึงจะเปิดได้เดี๋ยวผมขอเอาไว้ตรงนี้แล้วกันปุ๊บ มันเป็น skill ที่สามารถเข้าไปแย่งบอลได้นะครับผม ก็คือมันเวลามันแย่งบอลมันก็แบบเท่มากเลยเนาะมันโกงด้วยนะครับ แต่อันนี้คือกดปกติเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามารีวิว skill สี่ครับ skill สี่จะต้องใช้กลางอากาศนะสมมติว่าผมลองแต่ว่าจะต้องใช้ในเขตของตัวเองสมมติเราเป็นกองหน้าก็ใช้ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็กดมันก็จะได้แบบนี้เลยถ้าสมมติเราเป็นกองหลังเราก็จะต้องใช้ในส่วนของกองหลังเนาะนะครับแต่ว่ามันจะไปคนละฝั่งกันอะต้องกะดีๆนะครับอย่างสมมติว่าเราจะแบบไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็น่าจะต้องหันไปทางโกเราอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคส่วนต่อไปครับ skill ห้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยโคตรเท่อะทุกคนผมชอบมากปึ๊บปึ๊บนะครับผมก็ skill ระยะไกลนะครับระยะกลางๆแต่ว่าถ้าจะแบบอยากเอาให้มันเข้าแบบไกลๆก็แนะนำประมาณตรงนี้ก็อาจจะเข้านะครับผมถ้าโกแบบฝั่งตรงข้ามมันรับได้มันรับได้นะก็อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็โกงนะเพราะว่าระยะมันก็ไกลเหมือนกันนะครับ skill ห้าเนี่ยแต่ว่าจะต้องมีบอลนะครับ skill สี่เออลืมบอกมันไม่สามารถมันไม่ใช่สิไม่มันไม่ไม่ต้องมีบอลนะครับผมก็คือมันแน่นอนแล้วเพราะว่ามันเป็น skill ที่ใช้กลางอากาศนะแต่ว่าเวลาใช้เนี่ยเราก็แค่แบบให้บอลมันอยู่กลางอากาศนะเอาง่ายๆทุกคนไม่จำเป็นจะต้องกดตอนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ผมอธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่ต้องอ๋อเออมันไม่จำเป็นที่ต้องมีบอลอยู่กับตัวก็ได้นะคือแบบแบบนี้มันมันก็ก็ได้หมดอะทุกคนเออผมขอโทษนะถ้าผมพูดที่ถูกหรือว่าแบบพูดทำให้ทุกคนงงๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยในส่วนของตรงนี้เนาะโอเคเป็นว่าผมก็ตอนนี้คุณก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็หมดคอนเทนต์แล้วแหละนะไม่มีอะไรรีวิวก็มารีวิวไอคุนี่แหละก็เป็นว่าตอนนี้คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่ใหม่ของช่องผมด้วยเนาะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ